โอ้โหหล่อล่ำกล้ามใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อนี่
เอ๊ะ เป็นคุณได้ยังไง
คุณอยู่ที่นี่ได้ไง
ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือโรงพยาบาลมีผู้ก่อการร้าย
ตากล้อง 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 อดทนไว้นะอดทนไว้ ฉันกลัวไปหมดแล้ว
อยู่ตรงนี้ คำเจอแล้ว กระสุนเริ่มบริเวณขอบก่อนจากนั้นก็ทะลุเยื่อหุ้มหัวใจชั้นนอก ชั้นใน สุดท้ายก็ฝังเข้าไปในส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจแต่ว่าโชคยังดี ไม่ได้ทะลุหัวใจ เพียงแต่ว่าเกิดรอยร้าวเล็กๆระหว่างกล้ามเนื้อกับเยื่อหุ้มหัวใจ เจ้าหมอนี่ ดวงแข็งใช่ไหมเลย เอาคีมา
เพื่อนคนนั้นของคุณเมื่อกี้ส่งเขาไปที่ห้อง ไอ ซี ยู แล้ว เดี๋ยวก่อนสิ คุณฟังจะพูดก่อนสิ คุณฟังจะพูดก่อนได้ไหม
ผมไม่ฟังคนโง่พูดไร้สาระหรอกนะ
คุณว่าอะไรนะ
เพราะคุณทำอะไรบ้าๆแบบนั้นถึงทำให้เพื่อนผมถูกยิง
เรื่องที่เพื่อนของคุณถูกยิงฉันรู้สึกเสียใจจริงๆค่ะ จากสถานการณ์นั้นคุณน่าจะเข้าใจนะคะตอนที่คนร้ายล้มลงที่พื้นพยายามลั่นไกฉันกังวลจริงๆว่าจะมีคนถูกยิงเพิ่มอีกฉันจึงไปขวางเขา
ตอนนั้นพวกเรากำลังวางแผนช่วยกันอยู่คุณเป็นตัวประกันให้อยู่นิ่งๆก็พอแล้ว
ฉันรู้ค่ะแต่ตอนนั้นแค่เสี้ยววิก็อาจจะเปลี่ยนได้ฉันแค่คิดจะช่วยพวกคุณเท่านั้นเอง
เราต้องให้คุณช่วยด้วยเหรอ พวกเราเป็นทหารมืออาชีพนะที่นี่เป็นสนามรบของเราคุณเป็นตัวประกันสิ่งที่คุณต้องทำก็คืออยู่ในความสงบรอการช่วยเหลือ
คุณเป็นทหารมืออาชีพส่วนฉันเป็นหมอมืออาชีพเป็นทหารด้วย คนร้ายคนนั้นถูกยิง ฉันลองวัดสถานการณ์แล้วฉันคิดว่าฉันน่าจะหยุดเขาได้แน่ๆ
แล้วเป็นไงล่ะ เห็นหรือเปล่า เพื่อนของผมถูกยิงทะลุหัวใจ
ฉันจะดูแลเพื่อนของคุณเอง ฉันไม่ปล่อยให้เขาเป็นอะไรไปหรอก อาจจะเพราะฉันใจร้อนเกินไปจัดการได้ไม่ดีพอฉันขอโทษคุณอีกครั้ง แต่สิ่งที่ฉันอยากพูดก็คือ นอกจากเป็นสนามรบของคุณแล้วก็ยังเป็นของฉันด้วย ฉันพยายามคิดช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา
คุณเป็นคนทำแผลให้คนร้ายนั่นใช่ไหม
ใช่
คุณพยายามช่วยคนร้ายและพวกเขาก็พยายามฆ่าเรา
ฉันบอกไปแล้วว่าไม่ใช่เจตนาเดิมของฉันสำหรับฉันแล้วเขาเป็นคนเจ็บที่ต้องได้รับการรักษา
ผมจะบอกคุณให้นะที่นี่เป็นสนามรบในสนามรบน่ะศัตรูก็คือศัตรู
แต่มีอนุสัญญาเจนีวาที่ต้องทำตามฉันเป็นหมอที่ปฏิญาณคำของฮิปโปคราเตสนอกจากคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอาชีพฉันห้ามปล่อยให้คนเจ็บตาย
คุณอย่ามาพูดเรื่องอาชีพอะไรกับผมเลยคุณเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าหมอก็ไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งคู่ จะทำอะไร
ขอโทษซะ
คุณเป็นบ้าหรือไงเนี่ย
คุณจะต้องขอโทษฉันเดี๋ยวนี้คุณมาว่าอาชีพฉันไม่ได้แล้วก็มาสงสัยฉันกับ นี่ นี่ทำอะไรอ่ะนี่คุณ นี่ปล่อยนะคุณจะทำอะไรของคุณอ่ะนี่ปล่อยฉันนะ อีตาไข่พะโล้คุณทำแบ่งอะไรของคุณนักหนากลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะคุณปล่อยฉันนะกลับมาสิ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ได้ยินไหม สองสี่หกเจ็ดนี่คุณสังกัดกองทัพอะไรอ่ะคุณกลับมาเดี๋ยวนี้นะคุณมาแก้มัดให้ฉันสิ กลับมาไม่งั้นฉันจะฟ้องคุณ
แม่เป็นไงบ้างครับ ไว้ว่างๆผมจะไปเยี่ยมนะ
ขอแชร์โต๊ะหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยไม่ได้นี่
ค่ะ
แม่ไม่ต้องห่วงผมหรอกฮะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เชิญค่ะ
ไม่รู้สิ
คุณผู้ชายท่านนี้ยินดีแชร์โต๊ะค่ะ
ผมไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
สั่งอาหารเลยไหมคะ
ขอเมนูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวผมค่อยคุยด้วยนะครับแค่นี้นะ
นี่ค่ะ
มาทำเป็นไม่รู้จักกันเหรอ
ถ้าจะขอโทษแล้วก็ให้ฉันกินเสร็จค่อยว่ากัน
ขอโทษเหรอ คุณขอโทษผมเหรอ
ถูกลงโทษแล้วสิไม่พอใจสินะ ไม่เป็นไร ผู้ชายพัฒนาจากเรื่องสะเทือนใจทั้งนั้น
ผมไม่อยากแชร์โต๊ะแล้ว
งั้นคุณก็ไปซะสิ
โต๊ะตัวนี้ผมจองไว้
งั้นก็เอาที่นั่งของคุณยกไปด้วยสิ
จะสั่งอาหารเลยไหมคะ
สั่งครับ
กระเจี๊ยบไก่ตอนต้มเต้าหู้ซุปทะลัก
ไก่ต้มตอนเต้าหู้ซุปทะลัก
ซาลาเปาลาวา
ซาลาเปาลาวา
ได้ค่ะ ขอโทษค่ะซาลาเปาลาวาเหลือที่เดียวคุณผู้ชายท่านนี้สั่งก่อนค่ะ
ตรงนี้ครับ
อืมอืม
แย่แล้ว
อะไรอ่ะ มีเรื่องอะไรเหรอ
นี่ คุณคุณคะคุณ
เป็นอะไรไปคะเขาเป็นอะไรเหรอคะบอกฉันที
แฟนฉันค่ะกินเนื้อวัวเข้าไปแล้วติดคอนะคะ นี่ ช่วยด้วย
เอาเก้าอี้มาค่ะพิงไว้นะคะ
อ๋อ ค่ะ เป็นไงบ้าง นี่
ไม่ได้การแล้วช่วยชกเขาทีหนึ่งสิเอาแบบเบาๆนะ
ตรงไหน
กระเพาะอาหาร
เป็นไงบ้างที่รัก โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพวกคุณมากๆ
สะใจจริงๆ
พ่อกับแม่หาผู้เช่าให้แกมาคนหนึ่งเป็นลูกของเพื่อนแม่เองพวกแกต้องอยู่ด้วยกันดีๆล่ะ
คุณอยู่ที่นี่ได้ไง?